Oh, footprints on there. Two dinosaur again. I think it's the two fire again.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพากินตำถั่วนะจ๊ะ แล้วก็มีกึ๋นย่าง ไส้กรอกหมู อันเบิ่งเอาข้าวหม้อทอดแตกท้องแตกจ้า ตำถั่วก็ซื้อเขาข้าวเหนียวก็ซื้อเขากึ๋นย่างก็ซื้อเขาแต่ว่าหมูนี่เป็นของเจ้าของมีอยู่แล้วไส้กรอกหมูนะแล้วก็มีผักมาแบบกรุบกริบกรุบกริบกินกันเลยนะคะ หิวข้าวมากเลยค่ะ มื้อนี้อาจสิมีเสียงแมวน้อยเด้อจ้าพอดีว่าแมวน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ไอ ก็เลยพาไปหาหมอสรุปบ่ได้เป็นที่คอเป็นที่ดัง งงมากนะมัมมัม
แล้วก็ไป เอ็น เอส เค ตอนเนี้ยโอเค
อืมครับ
แล้วกันตอนนี้ไป on เอ็น เอส เค
กองเชียร์มันเป็นกองเชียร์นะจ้ามื้อเนี่ยกึ๋นย่างชวนมานั่งแล้วนะแต่นางบอกว่านางอิ่มแล้วนางไม่อยากกิน พอเพิ่นนั่นพาไปหาหมอ ก็เลยพากินข้าวแม่เพิ่งกลับมาจากทำงาน ก็เลยไม่ได้ไปนำเขาเรียกอะไรปลาเตาจะเป็นแบบแบนๆแบบนี้มากินแบบนี้อะมันต้องมารู้สึกว่ามีในหลายไหมอืมกินไส้กรอกไส้แตกก่อน อืม มาเด้อจ้ะจำนั่งอืม ไปเห็นมะเขืออันนี้มา มันคือบักเขืออหยัง ก็เหมือนทั่วๆไปนะ ให้มันเดินสะดุดไฟหมามีนะ ขึ้น
Ow.
เบิ่งเอาโลดความมึน ให้คือตั้งอยากออกกล้องเลยเนาะ แต่พอส่วนบ่เห็นออกอยากมามานั่งน้ำเฮา อะไรลูกมามีกินก่อน โอเค กินกับมามีไหม อืม อืม ขึ้นดังดีดี
Uh, angry things. Huh? Uh, sticker? Ooh, another sticker. Another stickers. Yes, I don't want another sticker. Wait. Um, somewhere. Um, Nico. Oh, oh, footprints on there. Okay. Two dinosaur again. I think it's the two fire again.
อืม อืม
Two.
มะระขี้นก
Um.
ทำไมเขาเรียกมะระขี้นก
Oh. Ooh.
แต่ อืม
One, two,
ขมดีดี
four, five, six, six footprints.
อืม ก็อยากกินในมัน
<clears throat> Take it out. Let's stick it. And
แซ่บมาก กินบ่ปากบ่เว้าแล้วหิว
and take it. Here. Tip tap tip tip tip. Scary monster. At the fire.
ใกล้สิแก่แล้ว
And two,
อืมโอ้โอ้โอ้
And let's take it. Look. Let's take it
อืมมันรส
Let's take it here. And then take the fire. Here. Okay. Okay. Oh, one more. Okay. This out.
เป็นคนมักกินไส้กรอก
Oh, there's something here.
มาเด้อจ้ะ
Oh, let's go there.
อืม อืม นัว
Two boys and three girls.
เรายังไม่พูดเดี๋ยววะ มันไม่กินข้าวอยู่เหรอ
มันชอบอันมันชอบอัน vegetable.
อืม
มันไม่ชอบอัน vegetable.
อืม
อันคือตัวอะไร มันไม่กินอันนี้หรอ
มะนาวไง
ฮะ
มะนาว
ไม่เอา
อืม
อันนี้คือตัวอะไร
อยากกินไหม
อันคือตัวอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วลูก มือมันมีเปื้อนพริกอะทำไงดี อ่ะ
มา
เป็นมาอ่อนว่
รอรอรอ
มีร้อนแล้ว
เผ็ด เผ็ดเผ็ด
อืม กินน้ำป่ะ อืม ไปกินน้ำ ระวัง บอกว่าท่านในขาดข้ามมันสะดุดปลั๊กไฟเลย อืมขออภัยค่ะ ล่มล่ม
Oh. Oh no.
ล่ากันไปเดี๋ยวค่ำนี้จ้ะ
Mommy, mom, mom, mommy, แมวแมวโดนไป N S K อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไป N S K เออหน่อย
เอาแป๊บนึง อืม เป็นอ่อนว่อนเนาะ